สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชาวเน็ตแห่แชร์ เอ๊ะยังไง หนุ่มโพสต์เมื่อ 9 ปีก่อน รูปเดียวกับที่หมอปลายอ้างคือมนุษย์ต่างดาว หนุ่มแชร์โพสต์เมื่ออดีต 9 ปีก่อน เป็นรูปเดียวกับหมอปลายพรายกระซิบ ที่โพสต์บอกว่าเป็นภาพถ่ายมนุษย์ต่างดาว ที่ถ่ายเองกับมือเมื่อ 10 ปีที่แล้วที่ออสเตรเลีย เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 หมอปลายพรายกระซิบ โพสต์ภาพบนเฟซบุ๊กพร้อมเล่าว่า ใครไม่เชื่อแต่เราเชื่อถ่ายเองกับมือเมื่อ 10 กว่าปีที่ผ่านมาที่ออสเตรเลียค่ะ กล้องคือเด็กน้อยมาก แต่ได้รูปนี้มาคือประทับใจที่สุด จงอย่าคิดแค่ว่าทั้งกาแล็กซี่มีแค่มนุษย์อย่างพวกเรา พวกเขาที่มาเที่ยวอาจจะมองเราเป็นสัตว์ประหลาดล้าหลังกว่าพวกเขาก็ได้ ดูสารคดีต่างประเทศเยอะๆ แฟ้มคดีลับประธานาธิบดีก็มี เปิดหูเปิดตาเปิดใจ อย่าคิดว่าเราเก่งที่สุดทั้งจักรวาลมีแค่เรา จงอย่าดูถูกคนอื่น ถ้าคุณยังไม่เคยอ่านหนังสือทั้งหมดทุกเล่มที่มีบนโลกใบนี้ เชื่อเถอะว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง ล่าสุดโซเชียลแห่แชร์โพสต์ของผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ที่แชร์โพสต์เมื่ออดีต 9 ปีก่อน เป็นภาพถ่ายรูปเดียวกับที่หมอปลายโพสต์ ซึ่งผู้ใช้เฟซบุ๊กคนดังกล่าว ได้แคปชั่นระบุว่า แจ้งเตือนเมื่อ 9 ปีที่แล้ว ตอนไปเที่ยวออสเตรเลีย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ สาธุ พร้อมกับโพสต์อีกว่า อ้าว หมอปลายก็ถ่ายติดเหมือนกัน สาธุ งานนี้ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่น บางคนแซวบอกไปด้วยกันนี่เอง บางคนบอกเปิดโพสต์เมื่อ 9 ปีที่แล้ว เป็นสาธารณะแล้วแชร์มาเลยครับ บางคนบอกรีทัชตัดแปะภาพมา ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ